เดี๋ยวก่อนอื่นบอกนะครับว่าตอนนี้ผมก็ พรุ่งนี้นะครับ ผมเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเนาะวันที่ 16 พฤศจิกายน ผมก็ตั้ง ตะเกียงครบ4แล้วนะครับผม ก็สามารถมาต่อธูปต่อเทียนได้เลยนะครับ หลังจากที่ ไหว้เสร็จหรืออธิษฐานเสร็จแล้วก็เอาไปปักฝั่งนู้นนะครับ ผมไปปักฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้อาจมาพนมมืออธิษฐานได้นะครับ ผม นะครับ สามารถกล่าว คาถาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะจับปิงปองให้นะครับผมประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งผมก็จับไปแล้ว2งวดนะ เข้างวดแรก งวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ น่าจะเข้า นะครับ แต่งวดที่แล้วนะมันเข้าเลขทูบนะ ผมจุดทูบอยู่ นะครับ 98 นั่นเอง งวดนี้ผมก็ยังชอบ 89 อยู่นะครับ 89 แล้วก็ 99
ต้องเดินเข้าไป
ใช่พรุ่งนี้เช้าถึงเข้าไปได้
อืม
อธิษฐาน ใต้คาถาแต่หันหน้าไปตรงนู้นแล้วไม่ต้องหันหน้าเข้าหน้าไป ลองดู อยากเห็น
ได้
ไปแล้ว
องค์จำลองไปไหน
เอาเข้ารถมาให้เรา เดี๋ยววิ่งแล้ว เริ่มมีคนมาแล้ว เดี๋ยวหมดแล้ว เดี๋ยววิ่งเลยสนุกปะ
แม่ทำไม
ไม่มีถุงใหญ่ว่ะถุงใหญ่หมดว่ามันอยู่รังไหนวะ มีไหมพี่เอา มันทับอยู่ก่อนเดี๋ยวเราถุงใหญ่ดีกว่ามันเยอะ เออมันเยอะเอาถุงใหญ่ดีกว่า อันนี้เบอร์เล็กว่าจะไปแลกเขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวคุยร้านค้าก่อนเขาจะให้แลกว่า เขามาบริจาคมันไซส์อ่ะมันใช้ไม่ได้เล็กเกิน มันเก็บไม่ได้เรื่องใหญ่ อันนี้เล็กกว่าพี่ดูที่มีไหม เขาจะคุยกับไอ้ร้านข้างๆมันของแรก ไม่มีถุงใหญ่เสียดายบริจาคมันเล็กไป พี่ลองดูไซส์ก่อนนะ
ไอ้ตัวน้อมเย่
เออ เล็กกว่าสิ18 20เล็ก
ไอ้ตัวน้อมเย่
ใหญ่ไหมมีไหม ต้องดูเบอร์ เผื่อเขาซื้อมาหลายขนาดเออมีอันนี้ได้
อันนี้ได้ใช่
น้ำผม
อะไร นั่นแหละค่ะเจ้านี่อันเชือกเหลืองนี่
อันนี้ได้ อันนี้เป็นเทียนด้วย
โอเคครับ
เอากองไว้แถวนี้กันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าไป เพราะว่าไม่พอไป เดี๋ยวต้องคุยเรื่องขยะเลยเพราะขยะมีปัญหา
ข้าวมาก่อน
เยอะแล้ว โยนมาให้ป่าไม้แล้วป่าไม้จะยังไงดำเนินการยังไง
เตรียม
เพราะว่า ถ้าป่าไม้รับผิดชอบมีป่าไม้จะให้เราดำเนินการเรื่อง มันดู
เอา มันเป็นกรมพิสูจน์หลักฐานด้วย
แต่ถ้าลูกเดี๋ยวนะ อันนี้ยังไม่ได้
31
น้ำแดงเปื้อนเดี๋ยวมด
วันนี้มีหนึ่ง
เออ เดี๋ยวมด
0 310ครับทุกคน 10
เพลงถือหน่อย <laughs> ได้โชคด้วยกันค่ะ
โตยังไง เรียริ่ง
มาเอา
เรียริ่ง
มาเอา วาง
50 บาทนะดูเลขแล้วกัน
ขอดูเลขหน่อย
203เลขท้าย203มีแบงค์เดียวนะครับ
ไปแจกใครก็ได้แถวบ้านตัวเองแจกเลย
ออกมาอยู่ที่นี่ออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ค่อยมีเงินในไหนะนี่เป็นใบแรก
นะพี่เอาไปพวง
ใบแรกเลยนะ
เดี๋ยวไปแจกแถวบ้านนี้
ใบ 50
ปกติอยู่ข้างในเนี่ยเก็บแทบทุกวันนะครับ
เขาเอาไหม ไม่เอาไม่ต้องไป
ก็เอาไว้ซื้อของนี่แหละซื้อธูปซื้อเทียนนะครับผม
เดี๋ยวคนไทยเดี๋ยวพี่เอาไปเอง พวกคนไทยที่เขาอยู่ตามงานเนี้ย
นะ 203แล้วทุกคน อายุผม
พวกแม่ค้าขายของเนี้ยตามงานนะพี่
32 ปีนะครับผมนะ ก็ฝากลุ้นด้วยนะครับทุกคนนะ
ที่บ้านเดี๋ยวเอาไปให้
ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับเลขที่เราเห็นเนี่ย
เอาทูบก่อน
เห็นที่เลขไหนก็ตามเวลาเราซื้อเราต้องซื้อขึ้นซื้อลงกันไว้ก่อนนะครับ สาธุ ดอกบัวสวยๆ299 ดอก
อืม
มาจากกรุงเทพ
คนละ 9 ดอกนะครับ
นะครับ 299
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เคลียร์แล้ว
สวยมากเลย
จะกลับบ้านกันแล้ว
นะครับ
สุดท้ายนะครับ กระเทียม1 ดอกนะ จ้า
เอาใส่ต้นพลูอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
พรุ่งนี้เขาเปิดให้เข้าแล้วนะ
จะได้แบบว่า
ไปชมมาจากไหนครับ
จะได้ไม่ลืมรดน้ำหรือไม่ก็เอามาไว้ข้างนอกก็
โอ้มาไกลมานอนนี่เนาะอย่างนี้เนาะตอนเช้ามานะพี่นะเขาเปิด2 โมงครึ่ง
พอดีมี FC เอาต้นพลูนะครับผมมา
ให้เข้าไปองค์หินนะครับ มาไทยด้วย
ถวายพญาเขก
ถ้าถ่ายด้านนู้นนะ
ผมซื้อมาก็เลยเอาอยู่บ้านมันเยอะก็เลยปลูกตามมา แต่ว่าต้องไปหาที่ตั้งก่อน
ต้นไม้ใต้
น่าจะตั้งในแถวนี้แหละจะได้ลดน้ำง่ายๆไว้ก่อน
เขาจะเตะล้มไหมล่ะ ไปข้างหลังดีกว่ามั้ง
นี่แล้วไม่เตะล้มหรอก ตรงเสาเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคือคุณแม่นะแกทำเอง แกทำเองเลย ให้มันติดก่อนแล้วค่อยว่ากันมันจะได้เห็นง่ายๆไง ถ้ามันไม่ติดก็แปลว่าทิ้งนะ
ป้าใหญ่กล้วยป้าใหญ่ไปให้ด้วย
เอาถุงไว้ ใส่ขยะ โอเคบรรยากาศก็เป็นช่วง ประมาณสัก 17 นาฬิกากว่าๆ ใกล้จะ 18 แล้วมั้งตอนนี้นะครับ
มืด
ก็ยังมีคนมาอยู่นะยังมาเรื่อย
อ๋อทยอยมา
แถวบ้านที่หนาว
ๆยัน
เรื่อย
ใกล้นะใกล้อ้อล้อมีหนาว
สุดท้ายอ่ะ แต่ลอตเตอรี่มันอยู่ให้คุ้มเห็นไหมเนี่ยอยู่คุ้มมากเลย
ผมมากเย็นเลย
วันสุดท้ายยันค่ำเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช้าด้วย
ดีว่าพี่ไม่นอนกลางมุ้งนอนเนี่ยจอนนี่เอ้ย บอกทำไมกินพี่ซะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมด
ฮะ
นะ
ปู่รักพี่จะตาย้
มันต้องหมดพรุ่งนี ไม่ใช่เดี๋ยว
คือ
ว่า
พรุ่งนี้ก็หมดมันต้องหมดพรุ่ง
รถเราไม่ต้องไปดูเดี๋ยวให้อ
จอนนี่
นี้
พล
เอ้ยถ้าพี่ถูกรางวัล
เราไปบอกเขาแล้ว
มันต้อง
ที่หนึ่ง
เดี๋ยว
หมด
นะพี่จะ
จะไปย้ำอีกที
เอาไอ้นี่
จะอะไร
ใช่
เลย
จะให้ผมกี่ล้าน
อพลของ
ฮะ
ที่มันอยู่ป่าสนเนี่ย
ให้ผมกี่ล้าน
เอาจอนนี่เอาไปเลยถ้าถูก30 ล้านให้จอนนี่ล้านหนึ่ง จอนนี่ล้านหนึ่งให้ปู่ล้านหนึ่งฮะ
เป็นสองคนอ่ะ ผู้หญิงชื่ออะไร ที่มันได้เป็นเมียคนละ
พี่พิวไม่ได้นะถ่ายคลิปไปคอยแล้วเนี่ย
ที่มันมา
<laughs> หลักฐาน
อืม
หลักฐานโอ้ล้านเดียวมันเศษ
ไม่เป็นไรเนาะหนูเนาะ
นั่นแหละ
เสี้ยวจาก30เนาะ
แล้วก็ห้วยทรายของก็จะมาบุก
เยอะ ถ้าเราได้ขอให้เราได้เนาะจอนนี่เนาะ
ผู้ใหญ่ห้วยทราย
แค่30 ล้าน
รถเขา
ทิปให้ล้านหนึ่ง
เอาโอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ